อาจารย์กำพลทองบุญนุ่มท่านเป็นผู้ที่ประสบเคราะห์ร้ายก็ว่าได้นะเพราะว่าพิการตั้งแต่คอลงมาตั้งแต่ยุยี่สกว่า20่สิต้นๆแล้วก็พิการอย่างนี้เนี่ยไป ตลอดเนื่องต่อนเนื่องไป40ปีได้จนเสียชีวิตแต่ว่าช่วง10ปีหรือสิบกับปีสุดท้ายนี่ท่านได้ทำคุณประโยชน์มากนะเพราะท่านได้สอนทำให้กับผู้คน ไม่ใช่เฉพาะคนที่พิการอย่างท่านนะแต่รวมถึ้งคนที่มีร่างกายปกติจะเรียกว่าเป็นอาจารย์กรรมฐาหรืออาจารย์ทางธรรมนะที่ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่แต่ท่านก็ไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าเป็น อาจารย์นะท่านเรียกตัวว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรมอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ถ้าอาจจะหมายถึงร่างกายของท่านที่พิการซึ่งสามารถจะสอนธรรมให้กับผู้คนได้ ธรรมที่ว่านี้ก็คือความไม่เที่ยงความเปลี่ยนิจจังเพราะว่าท่านไม่ได้เกิดมาพิการตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าก็มาพิการเอาภายหลังเมื่อเป็นครูแล้วอันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมความจริงนะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงเลยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กับร่างกายของเราวันดีคืนดีก็กลายเป็นร่างทีพิกการจะสอนเรื่องทุกก็ได้นะร่างกายมันเป็นตัวทุกขแขต่ว่าท่านยังสอนได้มากกว่าน,นั้นนะสอนได้เห็นว่าแม้ กายจะ่พิการแต่ว่าจิตใจสามารถจะเบิกบานแจ่มใสได้อยที่ท่านเขียนหนังสือว่าเนี่ยชื่อเรื่องว่าจิตสดใสแม่กายพิการอันนี้ไม่ใช่แค่เป็นชื่อเรื่องเท่านั้นนะแต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านก็คือว่า กายพิการแต่จิตสดใสมันก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งนะว่ากายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ก็ได้แต่จริงเนี่ยคำว่าอุปกรณ์สอนธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการสอนธรรมให้กับผู้อื่นเท่านั้นนะ ร่างกายที่พิการนี้ก็สอนทำให้กับตัวท่านเองด้วยแต่ก่อนท่านก็เห็นว่าร่างกายที่พิการเนี่ยคือเคราะหนะ์ที่เกิดขึ้นกับท่านแต่ตอนหลังท่านก็พบว่ามันเป็นอุปกรณ์สอนทำให้กับท่านนะสอนเรื่องทุกข์นะไม่ใช่ว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์เท่านั้นนะแต่อย่างที่เห็นว่า ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ยมันเพราะความยึดความหลงว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราท่านก็ทุกแบบนี้มาสิบกว่าปีนะเกือบยี่สิบปีได้เพราะไปหลงคิดว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราไปคิดว่าไอ้ทีพการเนี่ย มันคือเราพิการจนกระทั่งได้ปฏิบัติธรรมก็พบว่าไม่ใช่นะไอ้ที่พิการเนี่ยคือกายพิการใจไม่ได้พิการด้วยแต่พอไปคิดว่าเราพิการหรือกูพิการเนี่ยใจยมันก็เลยพลอยทุกข์ไปด้วยแต่พอได้เห็นความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พิการคือกายต่างหาก พอเห็นตรงนี้เข้าเนี่ยท่านบอกจิตออกจากความพิการหรืออกจากความทุกข์เลย,ยจะว่าไปนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะทุกข์ที่เกิดกับกายของท่านนะที่ท่านทำให้ท่านได้เห็นธรรมซึ่งก็อาศัยการเจริญสตินะจนกระทั่ง เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยในทุกกายนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่ทุกใจเนี่ยเป็นเพราะความยึดติดถือมั่นว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเราเพอเห็นความจริงว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจีพิการเนี่ยมันเป็นกายพิการไม่ใช่เราพิการจิตออกจากความทุกข์เลยแล้วท่านก็ บอกว่าเนี่ยขอบคุณความทุกข์นะเพราะความทุกข์มันทำให้เรารู้จักทุกข์แล้วก็รู้ทางออกจากทุกข์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้มาจากร่างกายที่พิการเพราะนั้นทั้งจึงผู้วันเนี่ยร่างกายนี้ก็เป็นร่างกายที่พิการนี่ก็เป็นอุปกรณ์สอนธรรมด้วยเหมือนกัน ไม่ได้สอนทำให้กับใครสอนทำให้กับท่านเองจนทั้งท่านออกจากทุกข์ได้ไม่ใช่ว่าความพิการนะความเจ็บความป่วยอย่างอื่นนี่ก็สามารถจะสอนทำให้กับเราได้เวลาเจ็บป่วยเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นเคราะห์มันเป็นโชคร้ายถ้ามองแบบนั้นก็ยิ่ง เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองเข้าไปอย่แต่จริงแล้วนี่มันเป็นสิ่งที่สอนทำให้กับเรานะสอนเนีถึงความไม่เที่ยงของสังขารสอนให้รู้ว่าสังขารเป็นตัวทุกข์เนะียอันนี้ถ้าจ้าพุท่านก็พูดอยู่เสมอนะว่าความเจ็บไข้ามาเตือนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องของสังขารในเรื่องศัจธรรมถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเจ็บทีหลยก็ได้ปัญญาอย่างที่หลวงพ่อพุทธาตานพู่เนี่ยป่วยทุกทีก็ให้ฉลาดทุกทีฉลาดในเรื่องของสังขารไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่ฉลาดเฉพาะเรื่องของ ความเจ็บป่วยว่ามันมีที่มาจากอะไรจะรักษาเยียวยาได้อย่างไรอันนั้นก็มีประโยชน์นะแต่ว่าอาจจะช่วยเยียวยาร่างกายโรคส่วนกายแต่ว่าถ้าจะเยียวยาใจให้ออกจากทุกข์มันก็ต้องเห็นนะว่าเออให้ความเจ็บป่วยนี่มันมันทำให้เราเห็น จะทรมความจริงของสังขารจนกระทั่งวางใจได้ถูกก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่เฉพาะความเจ็บไข้ย,ย่างอื่นก็เหมือนกันนะความสูญเสียความพัดพราบความล้มเหลวไม่้องงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเช่นรถติดเพื่อนผิดนัดหรือว่าเพื่อนบ้าน ทำตัวไม่น่ารักพวกนี้นี่มันสอนทําให้กับเราได้ทั้งนั้นแหละนี่ปี่คนหนึ่งเนี่ยสูญเสียทรัพย์ไปมากมายเหลือเกินช่วงน้ําท่วมใหญ่นะไม่ใช่น้ําท่วมปีนี้นะแต่เมื่อปีห้าสี่อันนั้นมันหนักหนาสาหัสจริงๆนะทรัพย์เสียงเธอก็สูญไปเยอะ ทั้งรถยนต์ทั้งข้าของเครื่องใช้ในบ้านตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์โทรทัศน์สารพัดทั้งที่แรกเธอก็เศร้าแต่สังเธอก็ได้คิดนะเพราะว่าเหตุการณ์นี่มันสอนสัจธรรมให้กับเธอว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ทุกอย่างนี่มันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวแล้ววันดีคืนนี้ก็มีน้ำท่วมมีไฟไหม้หรือมีคนออกไปมันก็สอนให้รู้ว่าเนี่ยออของทั้งหลายที่เรามีมันชั่วคราวมันไม่ใช่ของเราเลยนั่นก็ถือว่าได้ปัญญานะ พอเห็นสัจธรรมความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่อาจจะยึดว่าเป,ป็นของเราได้แม่แต่ทรัพย์สินก็ที่ซื้อมาก็อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวก็ทำให้ใจเธอไม่ถูกข์เสียทรัพย์แต่ว่าได้ปัญญาซึงจะว่าไปแล้วก็เรียกว่าได้กำไรนะเพราะว่านอกจากทำให้ไม่ทั่วกการสูญเสียครั้งนี้และต่อไปสูญเสียหนักกว่านี้ก็ ก็จะไม่จมดิ่งอยู่ในความเศร้าสามารถยกจิตนะออกอยู่เหนือความทุกข์ได้ถ้าเรามอบบนี้เนี่ยเวลาเงินหายถูกแก้ง call center หรือมิจฉาชีพมาแฮกเอาอกเงินไปเราก็จะได้เรียนรู้นะ ไม่ใช่เด้เรนรู้ถึงอุบายของพวกมิจฉาชีพเท่านั้นแต่มันก็จะได้เห็นนะว่าเออเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันกำลังแสดงสัจธรรมให้เห็นให้เห็นว่าเนี่ยได้กับเสียเป็นของคู่กันมีกับหมดนะมันคู่กัน แล้วก็อาจจะสอนให้เห็นว่าเนี่ยแม้ทรัพย์จะเสียแต่ใจไม่เสียก็ได้ถ้าไม่ยึดติดถือมั่นกับมันเพราะจริงๆแล้วความสูญเสียเนี่ยไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่เหตุที่ทำให้ทุกข์ที่แท้จริงคือความยึดมั่นในสิ่งนั้นไอ้ของที่สูญหายไป ถูกลักขโมยไปถ้าเราไม่ยึดว่าเป็นของเราก็ไม่ทุกข์นะยิ่งตั้งใจว่าจะเอาไปบริจาคอยู่แล้วใจนี่สละความเป็นเจ้าของตั้งแต่ตอนก่อนที่จะถูกขโมยแล้วใครข,ขโมยไปก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เสียใจอะไรเพราะามันไม่ได้เป็นของเราแล้วหรือว่าปล่อยวางมันสละ ความสูญเสียไม่ทำให้เราทุกข์แต่ว่าความยึดติดในสิ่งที่สูญเสียไปต่างหากที่มันทำให้เราทุกข์อันนี้คือสัจธรรมนะที่เราสามารถจะเก็บเกี่ยวได้นะจากเหตุร้ายคนเราต้องรู้จักมองนะเหตุร้ายเนี่ย ไม่ว่าเกิดขึ้นกับทรัพย์ของเราเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเกิดขึ้นกับงานการของเราหรือว่าเกิดขึ้นกับคนที่เรารักที่ผูกพันพวกนี้เนี่ยมันเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นครอบเป็นความซวยนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันกำลังสอนทำผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะสวยสาว แล้ววันดีคืนดีก็ถูกผู้ชายเอาน้ำกรดสาดหน้าเสียโฉมไปเลยเพราะเขาผิดหวังจริงมันเป็นความเขา้าใจผิดของเขาเองแต่พอเธอถูกน้ำกรดสาดหน้าเธอก็รู้สึกทุกข์มากคนที่เคยให้ค่ากับหน้าตาขนาดเป็นดาวหมาเทเลัลยพอมา ถูกน้ำกรดสาดหน้าเสียโฉมตาบอดไปข้างหนึ่งไม่มีความคิดถึงข้าว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอยากจะฆ่าตัวตายอับอายขายหน้าแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจนะได้คิดนึกถึงแม่นึกถึงพ่อแต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะก็เลยบอกพ่อแม่ขอย้ายไปอยู่ที่อื่นไป ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเธอมาก่อนเพราะาเธออับอายนะถ้าว่ายังอยู่ที่เดิมเจอคนที่มาทักเจอคนรู้จักที่มาตอบถามแต่ว่าผ่านไปไม่กี่ปีเนี่ยเธอก็ทำใจได้แล้วก็ไม่ปิดบังหน้าตาของเธอมีคนถามเธอว่าเนี่ย คิดยังไงกับผู้ชายที่เขาสาดหน้าสาดน้ำกรดใส่เธอเธอไม่โกรธเลยนะเธอกลับบอกว่าอยากจะขอบคุณเขาได้ซ้ำที่เขาทำให้เราเป็นแบบนี้เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอก็อยู่กับครอบมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็คิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเธอว่าแต่ก่อนเธอทำอะไรเธอก็ยึดติดนะแต่พอเจอเหตุการณ์นี่มันทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่เที่ยงใน้แตงหน้าตาของเธอที่สวยงามเนี่ยมันก็เป็นของชั่วคราวกใช้กัว่ามันมีวันหมดอายุถ้าไม่เจอเหตุการณ์นี้พอแก่ตัวไปไอความสวยงามก็ต้องสูญหายไปอยู่วันยังค่ำแต่พอมาเจอเหตุการณ์ก็ทำให้ปล่อยวางนะ ไม่ยึดติดในญาติในหน้าตาแล้วก็ไม่ยึดติดในเรื่องอื่นด้วยวันนี้ก็เรียกว่าเห,เหตุร้ายมันสอนสัจธรรมให้กับเธอนะหรือไม่เธอก็มองว่าเออมันแสดงทําให้เราเห็นนะว่าทุกอย่างมีวันหมดอายุหน้าตาที่สวยงามก็เหมือนกันกน็นว่าฉลาดนะในการมองแม้จะใช้เวลา แต่พอเห็นสัจจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยใจก็ไม่ทุกข์แล้วแล้วก็ปลอยไม่ทุกข์เรื่องอื่นด้วยจะบอกว่าเนี่ยตะกอนทำอะไรก็ทุกข์ง่ายเพราะยึดติดใครพูดอะไรก็วันไหวแต่เดี๋ยวนี้ไม่สนใจแล้วปล่อยวางได้ไม่ใช่ปล่อยวางเฉพาะเรื่องหน้าตาแต่ปล่อยวางเรื่องถ้อยคำ ของผู้คนที่งคำต่อว่าดาทอดินทาว่าร้ายนี่มันก็สอนทำให้กับเรานะให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดาโลกไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนมันก็ต้องมีคนดินทาว่าร้ายถ้ามันมี าิฝรั่งเศสนะบอกว่าเนี่ยไม่ว่าเราจะทำความดีงามแค่ไหนมันก็ยังอย่างน้อยก็ต้องมีสักคนนะที่มองเห็นว่าเราเป็นมนุษย์อุบาทไม่อะไรทำดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีอย่างน้อยคนที่มองว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์อุบาท mm. จริงๆถ้าเราศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าก็จะพบนะเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ ทรงทำความดีมามากมายแม้แต่คิดร้ายก็ยังไม่มีก็ยังมีคนดินทาว่าร้ายถึงกับถึงกับใส่ร้ายแล้วก็มุ่งร้ายเอาชีวิตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องดินทาว่าร้ายนี่มันก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะก็เป็นสิ่งที่แสดงศัจธรรมของโลกนะว่าสาระเสริญกับดินทาเไ็นของคู่กัน เมื่อวานนี้เขายังชมเราเลยเพราะเราทำถูกใจเขาแต่วันนี้เขาว่าเราซะละเพราะเราทำไม่ถูกใจเขาแล้วคนรอนี่จะทำให้ถูกใจคนทั้งโลกนี่เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นถ้าจะมีใครสักคนมาเห็นว่าเราเลวร้เนี่ยเป็นมนุษย์อุบานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาและนี่ก็เป็นสัรธรทัมที่เราเห็นได้นะจาก สิ่งที่เรียกว่าอน,นิฐารมนะก็คือเหตุร้ายที่ไม่ถูกใจหรือว่ารูปรสกินเสียงสัมผัสที่นะไม่เป็นที่ถูกใจของเรานอกจากสอนทำแล้วเนี่ยเหตุร้ายต่างๆก็ยังมีประโยชน์ในแง่ของการฝึกใจเราด้วยนะ ฝึกใจให้มีความอดทนฝึกใจให้มีสติเวลามีคนมาต่อว่าด่าทอเราเออเราจะมีสตินะไม่หลงไปกับความโกรธได้ไหมเวลารถติดเออเราจะมีสติรู้ทันนะความวิตกกังวลที่มันจู่โจม บางคนนี่ก็ไม่รู้ทันนะความคิดจิตปรุงแต่งไปสารพัดเกิดความวิตกกังวลนะว่าจะตกเครื่องบินจะไปที่ประชุมสายจะผิดนัดกับลูกค้าจะส่งลูกไปโรงเรียนไม่ทันคิดไปโน่เลยทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่พอเรามีสติปุ๊บเนี่อ๋อเราวางเลยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อ้สิ่งที่ไม่ถูกใจเราที่มันสอนเราได้ทางนั้นนะยุงกัดมดกัดนะมันก็สอนเรานะให้มีสติไม่ใช่อาจจะหงุดหงิดนะโมโหสำหรับพวกเราเราก็เป็นโอกาสนะั่นที่ได้มาดูกายเวลามันมีความคันกายเป็นอย่างไรมือมันอยากจะป่าอยากจะไปตกนะ หรือว่ามันเกิดการาหายใจติดขัดนะเพราะว่าความกลัวบางทีกลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะติดเชื้อไอความกลัวเนี่ยมันก็เป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นอุปกรณ์สอนทำให้กับเราเหมือนกันนะคือมาสอนให้เรามีสติ มีสติเห็นกายมีสติเห็นความคิดมีสติเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่คันเพราะยุงกัดกลดามันนะก็เห็นมันไหมหรือว่าเอาสติมาดูเวทนาดูความคันนะทำไงนะจะเห็นความคันไม่เป็นผู้คันฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะเพราะว่า เราต้องเจออะไรหนักๆในวันข้างหน้าหนักกว่ายุงกัดถ้าไม่ฝึกดูเวทนาพอยุงกัดแล้วต่อไปนะเวลามันป่วยด้วยโรคร้ายมีเวทนาบีบคั้นนี่จะเอาสติที่ไหนนะมาดูมาช่วยกอบกู้ใจให้ไม่ทุกข์ป่วยแต่กายใจไม่ป่วยนอกจากฝึกใจแล้วนะมันยัง เป็นบททดสอบเราด้วยนะไอเหตุร้ายเนี่ยบททดสอบว่าเราปฏิบัติธรรมก้าวหน้าแค่ไหนบางคนปฏิบัติแล้วก็เพลินกับความสงบแต่พอมีคนมาพูดไม่ถูกหูก็โกรธนะอันนี้ก็สอบตกนะ เราสามารถจะเอาคำต่อว่าดาทอหรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยมาเป็นเครื่องทดสอบว่าเราปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าแค่ไหนถ้ายังใจยังหวั่นไหวนะโกรธแค้นหงุดหงิดกับอนิจธารที่มากระทบนี้ก็แสดงว่ายังไม่ก้าวหน้า แต่คนฉลาดนะีจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องทดสอบหรือเครื่องชี้ว่าเนี่ยปฏิบัติได้ก้าวหน้าแค่ไหนแล้วมีคราวนึงเนี่ยหลวงพ่อพุทธเนี่ยสมัยท่านยังหนุ่มนะท่านบินธบ,บาตในเมืองก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรอใส่บาทท่านก็เดินไปข้างๆผู้หญงคนนั้นมีลูกชายอายุห้าขวบ พอท่านเดินเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นก็ตะโกนเสียงดังเลยมึงบอกแม่นพระดอกมึงบอกแม่นพระดอกมึงไม่ใช่พระผมว่าพูดเนี่ยพอได้ยินก็โกรธเลยนะแต่ว่าสักพักก็ได้มีความคิดผุดขึ้นมาว่าเออจริงของมันเราไม่ใช่พระหรอกพอาะลาป็นพระเราต้องไม่โกรธสิ คอมีความคิดที่ผุดขึ้นมานี่ความโกรธดับเลยนะแล้วท่านก็เดินไปรับบาตรจากผู้หญิงคนนั้นโดยที่ไม่ได้มีความโมโหแม้กระทั่งกับเด็กท่านมองว่าเนี่ยไอ้การที่ท่านมีความโกรธเนี่ยนะเมื่อได้ยินเด็กพูดเนี่ยมันแสดงว่าท่านยังไม่มีความเป็นพระเพียงพอ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียใจนะแต่เป็นเรื่องที่ต้องเอาไปฝึกฝนต่อตออหลังนี้นก็พูดถึงเด็กคนนี้เป็นอาจารย์ของท่านเ,เพราะว่าทําให้ท่านรู้ว่าท่านยังมีการบางที่ต้องฝึกอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะของนักปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยเวลาเจอแรงกระทบแบบนี้แล้วจิตกระเพื่อมขึ้นมาเนี่ยเออมันก็แสดงว่าเราต้องไปฝึกต่อนะ นี่เรารู้จักเอาคำต่อว่าดาทอมาเป็นบททดสอบว่าเราเนี่ยปฏิบัติได้แค่ก้าวหน้าแค่ไหนแล้วถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแม้มันจะแย่ๆในสายตาคนทั่วไปแต่มันกลับดีนะเพราะว่ามันเป็นมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่สอนใจเรา ให้เห็นรทมถ้าไม่ใช่สอนใจก็ฝึกใจเราให้มีความอดทนให้มีสติฝึกให้รู้จักปล่อยรู้จักวางหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นบททดสอบว่าเราก้าวหน้าแค่ไหนแล้วหรือว่าเรายังบกพร่องในเรื่องใดฉะนั้นชาวพุทธเราเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นผู้ฝ่ายธรรมต้องมี ท่าทีแบบนี้นะแต่บางทีเราก็เผลอนะเราก็เราก็อยากจะสบายอยากจะเจออะไรที่มันถูกถูกใจอันนี้เรียกว่ามันมีท่าทีแบบผู้ไฟเสพนะอยากจะได้ความสบายถูกใจแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชาวพูดหรือผู้ใฝ่รรมมันต้องเป็นผู้ใฝ่รู้นะใฝ่เรียนไม่ได้รู้ไม่ได้เรียนจากคําสอนครูบาอาจารย์จากหนังสือนะแต่เรียนรู้จากประสบการณ์เดี๋ยวเพราะสิ่งนี้มันเป็นอนิจฐานลมคําต่อว่าดาทอดินฟ้ากาศที่ไม่ถูกใจทุกขเวทนาความเจ็บป่วยความสูญเสีย ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรอะไรให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะเลยอย่างที่ว่าเนี่ยทั้งสอนทำให้กับเราทั้งฝึกใจเราแล้วก็เป็นบททดสอบนะการปฏิบัติของเราหรือทดสอบว่าเรามีธรรมะแค่ไหนเข้าวัดมา10ปี20ปีมาปฏิบัติยีปีแต่ว่าใครพูดอะไรไม่ถูกก็ยังโกรธอันนี้ก็เรียกว่ายัางสอบตกนะ ก็ไม่เป็นไรถ้าหากรู้ยอมรับก็พยายามพัฒนาตัวตถ้าเรามีท,าท่าทีแบบนี้คือผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราก็ดีทั้งนั้นนะมันมีประโยชน์หลวงพ่อเขียนนั้นก็สอนว่าเนี่ยย้ำอยู่เสมอว่านักภาวนาต้องเป็นผู้เฉวยโอกาสเฉวยโอกาสจากทุกอย่างไม่ใช่โฉวยโอกาสเอาทุกอย่างมาเป็น โอกาสในการฝึกสติแต่ว่าเอาทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมาเป็นบทเรียนมาเป็นบททดสอบมาเป็นเครื่องฝึกใจมาเป็นเครื่องสอนธรรมอย่างที่ท่านบอกว่าเนี่ยแม้ถูกด่าก็ยังเห็นสัจธรรมไดนะ้คนที่คนทั่วไปพอถูกด่าก็โมโหโกรธาแต่ว่าผู้ใยทำนักภาวนานี่ถูกด่าเห็นสัจธรรมเลยถือว่าได้กำไร ถ้ายัางโมโหโกรธายังไม่เห็นสัจธรรมยังก็อย่างว่าต้องฝึกฝนให้เพิ่มขึ้น